ชายคนนั้นใช้ไม้แคะหู แคะดินปืนออกมาเพียงเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆโรยลงบนร่างของผู้ถูกกล่าวหา แม้ดินปืนเพียงนิดเดียว หากเกิดการกระแทกจากภายนอก ก็สามารถปลดปล่อยพลังได้เทียบเท่าระเบิดนิวเคลียร์ เขาจุดไฟเผากำปั้น และรองเท้าบูทของตนเอง เหตุผลเดียวที่ทำแบบนั้น ก็เพื่อเอาชนะฮามะยูจิโร่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ความจริงแล้ว นานมาแล้ว เขาเคยให้สัญญากับยูจิโร่ไว้ ว่าหากต้องการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเขาก็จำเป็นต้องหาวิธีเอาชนะยูจิโร่ให้ได้ในทุกๆปี ไม่ว่าจะต้องใช้อาวุธชนิดใดก็ตาม ดังนั้น ชายคนนั้นจึงติดอาวุธเต็มตัว เฝ้ารอการมาของยูจิโร่ และเมื่อสัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลที่กำลังเข้ามาใกล้ เขาจึงรีบหันหลังกลับด้วยความตระหนก แต่สิ่งที่เห็นคือยูจิโร่ที่ยืนอยู่ข้างหลังแล้ว โชคดีที่เขาตอบสนองได้รวดเร็ว รีบถอยหลังเพื่อรักษาระยะห่างระหว่างทั้งคู่ แต่การกระทำนั้นกลับทำให้ยูจิโร่หัวเราะออกมาเบาๆ ไม่ต้องกังวลหรอก เรื่องปีนี้ฉันจะถือว่าเป็นกรณีพิเศษ ปีที่แล้วมันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในรอบศตวรรษ และก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยมีมาก่อน ชายคนนั้นยังคงนิ่งเฉย แม้จะถูกยูจิโร่เตะเข้าเต็มแรงด้วยทักษะที่เหนือมนุษย์ แต่เพียงวินาทีต่อมา หมวกของเขาก็ปลิวหลุด และสติของเขาก็แทบไม่เหลือ แรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาในตอนนี้ เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิต แต่เพื่อรักษาสัญญา เขาต้องออกหมัดให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหน เขาก็รู้ดีว่าเลือดเนื้อของตนเองมาจากสายฮัตสุโมเดะชื่อราชาที่ยูจิโร่เรียกเขานั้น ฟังดูไม่สมควรเอาเสียเลย ก่อนที่เขาจะพูดอะไร ยูจิโร่ก็หลบการโจมตีของเขาไปได้ถึงสองครั้ง ราวกับล่องหน ชายคนนั้นพยายามซ่อนความกลัวไว้ภายใน และออกหมัดเบาๆ เพื่อรวบรวมความกล้าอีกครั้ง แต่สิ่งที่เขาลืมไปก็คือ หมัดและเกราะทุกชิ้นของเขาบรรจุดินปืนไว้ เพียงแค่แรงหมัดนั้นจึงทำให้เกิดการระเบิดขึ้น ชายผู้นั้นระเบิดตัวเอง โดยที่ยูจิโร่ยังไม่ทันขยับแม้แต่ก้าวเดียว